ด่านเนี่ย มันเล่นยาก ด่านแรกอ่ะ มันลากโคตรง่ายเลย
ฮัลโหลพี่โอมเอาหน่อยดิพี่โอม
โอ้มึงเล่นในตัวนี้บ่ฝีมือเล่นในตัวนี้บ่หำ
ที่มันเล่นเป็นอยู่สองคนเอง ออมหอยออมหอยอะไรไม่รู้
โอ้โหไอ้เหี้ยยิงหัวโคตรโคบอ่ะ
เอ๊ะเป็นอยู่ตัวเดียวหรอกไม่ต้องกลัวหรอก ยูเคหรอกแค่นั้นแหละไม่ตึงไม่ตึง
ไอ้วางนอกเล่นสเต็ปเดียวเลยอย่าไปกลัว วีคีปลอมมัน
มันดันขวามือสองตัวนะ
ไม่
ดาวกูว่าดาวมาปังกับดาวเนี่ย
ซื้อได้หลายพี่โอม สวยพี่โอมซ้ำเลยสวย
ขวามือสองตัว
น้องไหม
ขวามือสองตัวเลย มันไปแล้วน่ะ
ยิงไม่ทันผมดูตัวนู้นอยู่ กดตัวนู้นยิงว่ะ
ขวามือมีตัวหนึ่งนะอีกตัวหนึ่งนะ
ผมในกล่องมีบ่ในกล่องมีบ่
มาปางนะพี่อยู่ขวามือ
ในกล่องมีบ่ในกล่องมีบ่นี่ ในกล่อง
มาปามันชื่ออะไรอ่ะชื่อในเกมอ่ะ
พยกพยกอะไรน่ะเห็นไหมมันยังไม่ตายพยกอะไรอ่ะเมื่อคืนเจออยู่
อ๋อ
มีบอลมันมีบอล
ก็ได้คิดมั่ว
เหี้ยกูจะตายไหมเนี่ย
อี170กับ30ไม่ล่วงวะ เปิดไว้แล้วพี่เปิดตุ้ยเปิดไว้แล้ว เอ้ยโดนชาร์จอ่ะเอาพี่มาปางดิ เปิดไว้แล้ว170วะ เดี๋ยวชุดอายุเค ยี่ เชี่ยเว้ย
ฟุกจะ
ว่าจะไม่เหลือ
ฟุกฟุก ฟุกจัดไอ้เหี้ย
อายุเคไม่ตึงเลยวะ
ขอ ขอกระสุนไอ้นี่ AR หน่อยดิพี่ สวย
อะไรวะยูเคไม่ตึง
เฮ้ยอย่าไปดูถูกเขาครับเขายังไม่ปล่อยของหรือเปล่า
ได้แค่อะไรแล้ว
แล้ว
เฮ้ยอย่าเบิ่งดิ
โคตรหัวร้อนเลยเมื่อคืน สายยิงคือเกนน้อยแหละพี่เชนไม่เข้าอ่ะ
เอาบ่ได้ บัวเว้ยคนนั้นน่ะเขาดาวไอ้เหี้ยเขาดาว
เสียดาย
ดา
สวย ใครวัดกับพี่โอมกูวะ จำได้ไหม
จำไม่ได้อะ
เดี๋ยวบอกว่าซ้ายพี่
อ่า
ทำไมไม่ตายวะ170กับ30แบบเมื่อกี้อะน้ำแบบครบ200พอดีเลย ยังบวกศูนย์อ่ะ เขาอยู่บนหลังคา
ดาปะ
ไม่ตายไม่ตาย ถ้าสมมติออกปากขวาได้เลยนะ แต่ลิงยากอะไม่ต้องก็ได้
อยู่ในบ้านนี้ตัวหนึ่งเนี่ยบ้านนี้เลย
มันอยู่ในบ้าน
เอาเชี่ยมันมาซ้ายเลยพี่โอมพี่ซันจิอ่ะ
ดาว
สวย ทำเลยทำเลยหลังพี่นี่
ดาวสอง
สวย เอ้ยมันมาตอนไหนวะ
บนหลังคา
ชุบได้นะพี่ชุบได้
บนหลังคาบนหลังคาช่วยไม่ได้นั่นน่ะ
พี่ไม่มีตัวอีกมีตัวอีกมันอยู่หลังบ้านพี่เลย
บ้าน
มันอยู่มันดักอยู่
เล่นไม่ได้เล่นก่อน
พี่ ลงมาทางผมอ่ะเพราะมันอยู่ตรงนู้น ไม่ได้แล้วมันมาดักแล้ว
มันอยู่ไหนนะ
ขวาพี่อ่ะ เห็นไหมปาดเลยปาดเลย
โอ้ยเหี้ยเป็นน้ำตัวลูกซองยิงมา
ไม่ได้ทำอะไรเลย
มันชอบเล่นอ้อมกันนะ
มันมาตอนไหนวะ
ของนะเป็นต้นเลย
ผมว่าไม่ใช่ไม่น่าจะใช่อายุโอเคอะ
ทำไมมันไม่ใช่วะ ร้องเขาไม่เป็นเขาไม่ได้เล่นเก่งทุกเกมหรอก
ให้กระตุกกระตุก
ไอ้แป๊บเล่นเก่งทุกเกมไหมล่ะครับเอ้ามันก็ต้องมีเกมกากบ้างแล้วล่ะ
แหลกแหลก
นับโบ้นับโบ้เลย
วิ่งมาอีกแล้วเมื่อกี้มายังไม่ได้รู้ตัวเลยดูด้านหน้าอยู่ แต่ได้อยู่ฝั่งนู้นน่ะเออรักกูเลย
มา ขวาไกลมีแปลว่าระวังด้วยซัน
โอเคพี่
มันชอบดักป่าดอะส่วนมากถ้ายิงทีพวกมัน ไอ้พวก
ไปหลัง
มัน
AW
นะ
AW น้องใช่ไหม
ใช่พี่
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
เหี้ยบางอาจยิงเปิดคนน้อยยิงปั๊บเลย
ขอดูตรงนี้
ไอ้กัสกูขอคิวเลยน้อง
นี่ใต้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 ขานี่โอม
ระเบิดระเบิด ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
โดนไป126โอมโดนไป126อายุโอเค เนี่ยยูเคไป126แล้ว
เอาหัวพี่ไป
มันอยู่ไหนวะ
อยู่ข้างล่างซันอ่ะตัวหนึ่งซันมีลูกซองระวังนะที่ยิงโคตรเจ็บเลยเนี่ยไป126มันเก็บของนะซันอยู่ข้างล่างใต้บ้านเนี่ย
โอเคพี่
มันเก็บสไนด์ด้วยฮะ
โอ้โหไอ้เหี้ยพี่โอมเอาหลังได้นะพี่โอม มันได้ยินเลยอ่ะไอ้เหี้ย
มานี่หน่อย
สี่สาม มันไม่เล่นบางควงแล้ว
โอ้โห
อะไร
แม่ง ยิงไม่เข้าหัวว่ะ
พี่โอมเอาทนายไหม
เออมีตังค์อยู่นะ
อายุโอเคเก็บหมด งง
เอาไหมพี่
พี่ต้องพูดอะไรมา อ๋อ เออยูเคไม่ยิงส่งไปเลยอ่ะ เห็นมันในคลิปเลยอ่ะไม่เห็นมันในคลิปเลย
โอ้
โอ้มันสับ
ขวาเข้าแล้วนะเว้ยขวาดัน
เจ็บอยู่เจ็บอยู่มาปังอ่ะ ซ้ายมีไหมวะพี่ซ้ายอ่ะ
ขวามีนะเว้ยขวามีนะเว้ยโอม
พร้อมพออะไรมันเล่น กลัวซ้ายเข้าอย่างเดียว ระวังระวัง
ทำไมมันอยู่ไหนวะน่ะ ฮัลโหลพี่เคอยู่ได้นะพี่ ตู้บนบ้านพี่ได้ ไม่ได้
โอ้ยเหี้ยอะไรวะไม่เป็นไรมันตาย
ไม่มันไม่ตายมันชุบอยู่น่ะ
มาเอาจริงละไอ้เชี่ย
ตาย ตายคู่เลยตายคู่เลยเอ้ยเกือบตาย
ฮัลโหลพี่ขึ้น
ถ้ากัดซ้อนนะ
พี่โดพี่โด
โอ้ยเชี่ย ซ้ำ
ไปทำน้ำก่อน
เก็บสอง
เอาให้หมดบักเกอร์
วัดเลยวัดเลยสไน นี่อย่างของมึงวะ
พี่โอ ไอ้พี่ไม่เอาอ่ะพี่ต้องใส่เลย ใช่วะ ใช่
พี่ไม่เล่นดีกว่าสไนด์โดนมันรู้ได้ไงวะ
ตัวผู้ชาย มันพาตัวบทจีแล้วพี่ โอ้ย กูเป็นพี่กูเข้าใส่เลยเมื่อกี้อยู่กับคนเหมือนมันอ่ะ
ไม่ต้องหวั่นไม่ต้องหวั่นเอาดิ
สายยิงได้มันชุบสายไม่ได้คิวแม่ง
ระวังขวานะสไนขวาน่าจะมา
โอเคพี่
ทีนี้แพ้ระเบิดอ่ะ โอเค
เอาดิ
พวกเคดูจียังหลบบักเกอร์เอ้ยยัง
มันเล่นระเบิดไม่เป็นมันเล่นระเบิดไม่เป็น
ใช่ใช่เคดูจีหลบระเบิดไม่เป็นอ่ะงงได้เลย
อยู่บนบ้านฐานตัวหนึ่งสไนกี่คนวะสองปะ
และมันลงและ ทนายลงและทนายออกซ้ายพี่ทนายออกซ้าย
รัดดิ บอกเลย
ซ้ายมี เนี่ยมันโดดอยู่ฝั่งซ้ายเนี่ยได้ยินเสียง กระสุนมันชักแม็กอยู่ไงกันจะยังไงวะข้างในเข้ามาก็เรียบร้อยดีครับรอเลย
เฮ้ย
เจ้าไหนเจ้าไหนเจ้าไหนลง
ล็อกอยู่ล็อกอยู่สวยซ้ำไปซ้ำก่อนเนาะ
น็อกน็อกน็อกเต็มกับ
ระวังสไนนะสไนครบ
มันปาระเบิด
เอาเสียโคโน่แล้ว
ข้างหลังขึ้นมาเอา ผู้ใดถอยหลังขึ้นมาวันน่ะ
ตูม
เอาตัวนี้ดิเอา RUOK ดิเอา RUOK ดิ กูบอกว่าเอา RUOK ก่อนดิพี่
เอามันขึ้นมาก็ไม่บอกว่าดูมันอยู่ใส่
โอ้ ยเชี่ยปล่อยขึ้นได้ไง
บักโดบ่บอกกูว่า
โอ้ยยังมันอัดตัวจังวะไอ้เหี้ย
มันคือบ่บอกกูมันขึ้นมาเอา คืออย่างวะ
ทำไม
โอ้
คือบ่บอกกู
กูดาว
ดูอย่าไป
แม่
อยู่
กูบ่ปากเท อย่างวะบักโด
กูว่าทนายมันมา
บ่เว้าเห
ทนายอยู่ไส
มันขึ้นมาก็บ่บอก กูฆ่ายิงข้างหลังอยู่
กูบ่ฮู้ว่าทนายมันมาเลยเหี้ยทนายยิงกู
ไม่ พี่ไม่น่าจริงพี่ต้องมาช่วยผมไว้พี่ตู้